วันนี้ขอเสนอบทความที่เกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้คือ ข้อ 1 สามีนอกใจ ภรรยาเรียกอะไรได้บ้าง ต่อไปข้อ 2 ฟ้องหย่าจากพฤติกรรมมีชู้ และข้อ 3 อายุความในการฟ้องหย่า โดยมีเนื้อหาสรุปของคดีนี้ว่า โจทก์จดทะเบียนสมรสกับจำเลยที่ 1 มีบุตร2คน ต่อมาจำเลยที่ 1 จดทะเบียนสมรสกับจำเลยที่ 2 โดยโจทก์และจำเลยที่ 1 ยังไม่ได้หย่าขาดจากกัน คดีนี้โจทก์ฟ้องหย่าและเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากจำเลยที่ 1 และค่าทดแทนจากจำเลยทั้งสอง มีข้อเท็จจริงว่า แม้โจทก์จะทราบเรื่องการสมรสของจำเลยทั้งสองตั้งแต่ปี 2536 แต่การกระทำยังคงต่อเนื่อง ทำให้คดีนี้ยังไม่ขาดอายุความ ตามข้อเท็จจริงของคดีนี้ศาลเห็นว่าแม้โจทก์จะได้เห็นภาพพิธีมงคลสมรสของจำเลยทั้งสองในภายหลัง และไม่คัดค้านก็ตาม แต่ไม่ได้บ่งชี้ว่าโจทก์ยินยอมให้จำเลยทั้งสองอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาตามมาตรา 1517 โจทก์จึงมีสิทธิฟ้องหย่าสามีได้ การที่จำเลยที่ 1 เลี้ยงดูและยกย่องจำเลยที่ 2 ในฐานะภริยา อันเป็นเหตุหย่าตามมาตรา 1516 วงเล็บ 1 โจทก์จึงมีสิทธิเรียกค่าทดแทนได้ ตามมาตรา 1523 และสิทธิของบุตรในการได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดู ควรได้รับตามสถานะของผู้ให้ และฐานะของบุตรด้วย การกำหนดค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรทั้งสองคน ตามที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 กำหนดให้รวมกันมานั้นไม่เหมาะสม ศาลฎีกาจึงพิพากษาให้จำเลยที่ 1 ชำระค่าเลี้ยงดูบุตรคนละ 2,500 บาทต่อเดือน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา และเมื่อบุตรคนแรกบรรลุนิติภาวะ ก็ให้ชำระค่าเลี้ยงดูบุตรคนที่ 2 ต่อไปเดือนละ 4,000 บาทสำหรับข้อกฎหมาย เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจบริบทของคำพิพากษานี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือการอธิบายหลักกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องดังนี้ ประเด็นที่ 1 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1516 วงเล็บ 1 ซึ่งตามมาตรานี้กล่าวถึงเหตุฟ้องหย่าที่สามีหรือภริยาจะใช้ฟ้องหย่าคู่สมรสได้ โดยระบุว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีชู้ หรือมีพฤติกรรมที่ยกย่องบุคคลอื่น ในฐานะคู่สมรสที่เป็นสามีหรือเป็นภริยา จะถือว่าฝ่ายนั้นละเมิดความสัมพันธ์ในฐานะคู่สมรส การกระทำดังกล่าวทำให้คู่สมรสอีกฝ่ายสามารถฟ้องหย่าได้ตามกฎหมาย ประเด็นที่ 2 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1517 วรรค 1 ซึ่งตามมาตรานี้กำหนดถึงสิทธิของคู่สมรสในการฟ้องหย่า โดยเฉพาะในกรณีที่มีพฤติกรรม หรือมีการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายหนึ่งยินยอมให้ฝ่ายอื่นกระทำสิ่งใดขัดต่อสถานะคู่สมรส เช่น ยินยอมให้คู่สมรสอีกฝ่ายมีคนอื่นในฐานะคู่ชีวิตอย่างเปิดเผย หากคู่สมรสฝ่ายใดฟ้องหย่าด้วยเหตุนี้ศาลจะพิจารณาตามเจตนาและการยอมรับจากพฤติการของฝ่ายที่ฟ้องคดี ประเด็นที่ 3 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรคแรก ซึ่งตามมาตรานี้ระบุว่า คู่สมรสที่เป็นฝ่ายเสียหายจากการกระทำของคู่สมรสอีกฝ่ายสามารถเรียกค่าทดแทนได้ ในกรณีนี้ การเรียกค่าทดแทนจากการที่คู่สมรสอีกฝ่าย ซึ่งกระทำละเมิดความสัมพันธ์ในฐานะคู่สมรส เช่น การมีบุคคลที่สามในฐานะภริยาหรือสามี ศาลสามารถพิจารณาให้ค่าทดแทน เพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ ประเด็นที่ 4 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1529 ซึ่งตามมาตรานี้กล่าวถึงสิทธิในการได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูหลังการหย่าระหว่างคู่สมรสที่หย่าขาดจากกัน หากการหย่าเกิดขึ้นด้วยความผิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายที่ถูกกระทำละเมิดอาจขอค่าอุปการะเลี้ยงดู หรือค่าเลี้ยงชีพจากฝ่ายที่ผิดได้ แม้ในกรณีที่มีการหย่ากันแล้วก็ตาม ซึ่งเป็นสิทธิที่กฎหมายคุ้มครอง เพื่อให้ผู้เสียหายยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ ประเด็นที่ 5 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1598/38 ซึ่งมาตรานี้กล่าวถึงสิทธิของบุตรในการได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูจากบิดามารดา โดยมุ่งเน้นให้บุตรได้รับการดูแลตามความสามารถของบิดามารดา และตามฐานะของบุตร ในกรณีของการฟ้องหย่าที่คู่สมรสมีบุตร ผู้ฟ้องสามารถเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรจากคู่สมรสที่เป็นฝ่ายผิดได้ เพื่อให้บุตรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เหมาะสมต่อไป กฎหมายเหล่านี้ครอบคลุมถึงสิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสทั้งในกรณีที่ยังคงสถานะการสมรสและกรณีที่ฟ้องหย่ากัน โดยการฟ้องหย่ามีเหตุผลที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน เพื่อปกป้องสิทธิของคู่สมรสฝ่ายที่เสียหาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม